รถใช้งานสุดคุ้มค่ากับราคาประหยัดกับเจ้าคันนี้เลยครับ New Mazda 2 1.5 XD ปี 2015 Sky Active ดีเซล นานๆจะไม่เห็นกันสักทีครับ สำหรับรถเก๋งดีเซลในบ้านเรา นี่ฮะ สภาพดีๆ สวยๆ เลยฮะ เจ้าของดูแลอย่างดี แม็กเดิมโรงงาน ยางเดิมใช้งานยาวๆ ดูภายในห้องเครื่องกันบ้างครับ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ นี่ฮะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบครับ ฝากระโปรงเดิม มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ด้ายแดง สปอร์ต สวยๆ เกียร์ออโต้ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถไมล์น้อยฮะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ